สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งเราก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสลับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Tower แล้วก็เป็นไพ่ Devil Five of Cup Two of Wands แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็น Four of Wands นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ Eight of Cup Eight of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Knight King ถือถ้วยนะครับ Judgment แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่6ไม้นะครับ7ไม้7ไม้นะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูเนี่ยไพ่เนกาทีฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศี มีนลัคนามีนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์แต่คุณไม่ต้องเซนซิทีฟแล้วก็คิดเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีแล้วอ่ะปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นมาได้ก็จริงแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะปรับแล้วก็เคลียร์นะครับได้เช่นกันเนาะบางทีแล้วอ่ะถ้าเกิดเรามีปัญหากับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเราปรับได้เคลียร์ได้ทุกอย่างก็น่าจะจบได้ถูกไหมครับมันก็อาจจะไม่ได้แบบดูแย่อย่างที่เราคิดก็ได้แต่ว่าไพ่เนี่ยบอกถึงมุมมองความรู้สึกที่เรากับเขาเนี่ยต้องปรับต้องจูนกันอีกสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรร่วมกับดาวราหูมันคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราอาจจะต้องพยายามคิดตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ยต้องพยายามแบบเขาเรียกว่า มีระยะห่างหรือ มีอะไรที่มันเป็นแบบกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้มากกว่านี้นะแล้วทุกอย่างอาจจะปรับแล้วก็เปลี่ยนได้ในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยนะครับอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันบ้าง ไพ่ตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่5ถ้วยนะครับเขาอาจจะเสียใจเขาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า โดดเดี่ยวหรืออาจจะดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยตอบโจทย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับระหว่างคุณกับเขาสักเท่าไหร่เหมือนกับเรากับเขาอาจจะมีปัญหากันหรืออาจจะมีความรู้สึกที่มีความผิดหวังต่อกันและกันอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะหรือเขาอาจจะเสียใจกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางเขาผิดหรือทางเราผิดแต่เขาก็เสียใจกับในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางใดมันก็คือความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าเสียใจมีปัญหาหรือบางทีเขาอาจจะเสียใจกับการที่เขา บอกเลิกนะครับหรือเขาอาจจะเสียใจกับการที่แบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีปัญหากันทำให้ทะเลาะกันนะครับหรืออาจจะดูเหมือนกับว่าปรับกันไม่ได้จูนกันไม่ติดก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดปัญหาเกิดรอยร้าวกับช่องว่างความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ไพ่บอกว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราทำผิดเนาะอันนี้หมายถึงกรณีถ้าเราผิดนะครับเช่นบางทีเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจดูแลกับเขาเท่าที่ควรหรือคุณอาจจะแอบไปแบบคุยกับคนอื่นหรือคุณอาจจะมีตัวเลือกหรือคุณอาจจะแบบทำให้เขาผิดหวังเสียใจอะไรแบบนี้ถ้ากรณีของคุณที่คุณอาจจะทำผิดต่อเขาคุณก็พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนแต่คุณต้องไม่ใช้อารมณ์นะครับเพราะว่าอะไรครับมันมีไพ่ The Tower เกิดขึ้นเนาะแปลว่าเขาก็โกรธคุณนะเขาก็รู้สึกไม่โอเคกับคุณถ้าเราไปโกรธเขาไปทะเลาะกับเขาปัญหามันไม่จบแน่นอนแต่ถ้าคุณอยากจะคืนดีกับเขาหรือคุณต้องการที่จะแบบ ให้เขายกโทษให้เราเราก็ต้องใช้ความจริงใจความสม่ำเสมอแต่อย่าตื้อมากเกินไปถ้าเขานะครับ มีความรู้สึกถึงความจริงใจเขาก็จะ ให้โอกาสกับคุณเองแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่คือพูดง่ายๆเขาไม่ให้โอกาสกับเราหรืออาจจะสายไปแล้วกับในเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนนะครับให้เขามีอิสระกับการคิดการตัดสินใจไปก่อนแล้วค่อยๆดูจังหวะดูโอกาสไปก่อนเพราะสิ่งที่คุณทำผิดพลาดมาในอดีตมันอาจจะเจ็บปวดสำหรับเขาก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องให้เวลากับการตัดสินใจหรือการคิดการตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายที่ถูกต้องแต่เขาเป็นฝ่ายที่ทำผิดต่อคุณคุณก็พยายามค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับคุณก็ต้องพยายามปลดปล่อยพลังงานตัวเองให้เป็นอิสระกับความคิดเนาะหรือว่าเราก็ควรที่จะต้องพยายาม ถ้าเราดูแล้วว่าเขาเนี่ย พฤติกรรมดูสังเกตพฤติกรรมก่อนว่าการที่เขาเนี่ยเปลี่ยนไปไหม กับสิ่งที่เราเดินออกมาแล้วอะนะครับเหมือนกับเราเลิกแล้วหรือเราเดินออกมาแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เลิกออกมาเดินออกมาจากกันและกันแล้วเนี่ยนะครับอาจจะทะเลาะกันแล้วห่างกันมาแล้วนะครับอะไรแบบนี้หรือคุณอาจจะเลือกเดินออกมาแล้วอะไรแบบนี้แปลว่าให้คุณดูสังเกตดูว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือยังนะครับหรือคุณยังรักเขาหรือเปล่า ถ้าเราออกมาแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายัง move on ไม่ได้นะครับเราก็อาจจะแบบสังเกตพฤติกรรมก่อนว่าเขาเปลี่ยนแปลงหรือยังนะครับหรือเขายังรอเราหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ต้องรอดูก่อนนะครับแต่เหมือนเขาอาจจะรอคุณอยู่นะมีไพ่สองไม้นะครับเหมือนเขาอาจจะรอคุณอยู่ก็ได้เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายผิดไงอันนี้กรณีถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายผิดเขาก็อาจจะยังรอคุณอยู่แล้วถูกไหม เขาก็อาจจะรู้สึกผิดแหละแต่เขาอาจจะตามตื้อเราแต่เราอาจจะบล็อกเขาหรือเปล่ามีไพ่ Eight of Swords ด้วยนะครับอาจจะมีคนใดคนหนึ่งบล็อกแหละประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องเหมือนกับให้เวลากับการคิดการตัดสินใจเนาะคุณก็ต้องพยายาม healing ตัวเองแล้วก็พยายามดูแล้วก็เคลียร์ความชัดเจนเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆดูไปนะครับอย่าใช้อารมณ์บางทีเนี่ย The Tower มาบางทีเราอาจจะใช้อารมณ์จนเกินไปจริงอยู่เขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาสำนึกแล้วหรือเขาผิดไปแล้วเขาขอโอกาสถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆเขาไม่ได้ผิดซ้ำผิดแล้วผิดอีกอ่ะมันก็น่าจะให้ เขาเรียกอะไรดีนะเหมือนแบบให้โอกาสบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ควรที่เราจะกลับไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันผิดครั้งแรก คนเรามันผิดพลาดกันได้คนเรามันมีสิทธิ์ที่จะแบบ เผลอใจอะไรแบบนี้มันก็อาจจะต้อง ให้โอกาสกันสักครั้งหนึ่งเนาะอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันผิดครั้งที่2ครั้งที่3อะไรเงี้ยครั้งที่4เงี้ยมันไม่ควรที่จะให้อภัยกันแล้วแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันคงเป็น อะไรดีล่ะเขาเรียกอะไรดีล่ะเป็นนิสัยของเขาแล้วกันเอาซอฟๆมันคงเป็นนิสัยที่เขาอาจจะแก้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเราก็จะทะเลาะกันในเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆแบบเนี้ยเป็นต้นแล้วเราก็จะติด mindset ว่า มีอะไรที่ผิดปกติไปเราก็จะคิดว่าเขากลับไปหาคนนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะมันมีไพ่เดวิลด้วยเห็นไหมครับ บางทีเราอาจจะทะเลาะกันเพราะความไม่ชัดเจนหรืออาจจะทะเลาะกันเพราะเขามี third party นะครับหรือเขาคุยกับคนอื่นอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือเขาอาจจะไม่มีเวลาว่างให้คุณก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะมันก็อาจจะมีอยู่ 2-3 กรณีเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เราต้องดูแลเอาใจใส่กับเขานะถ้าเรายังอยู่กับเขาอยู่เราก็ต้องแคร์เขาให้มากกว่านี้นะครับเราต้องปลดปล่อยพลังงานนะครับในทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่ judgment judgment หมายถึงการปลดปล่อยเราต้องรู้จักที่จะปลดปล่อยพลังงานนะครับในทิศทางที่มันแบบเป็น negative ออกไปอย่ารับมันมาไว้ในใจของเรามากเกินไปบางครั้งน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องแบกรับทั้งหมดอะนะครับนะมันไม่ต้องแบกรับทั้งหมดเราก็ต้องพยายามเอา ความรู้สึกของเราจริงๆอ่ะถ้าเรายังรักเขาก็อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากนะครับแต่ถ้าเราไม่รักเขาแล้วโอเคเราอยากตัดสินใจอะไรก็ทำนะครับเพราะว่าเราไม่คือเราเลือกที่จะ move on แล้วไงต่อให้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเราก็คือ move on ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นแล้วว่าเราจะไม่กลับไปถูกไหมครับอะไรจะเกิดขึ้นเราก็คงไม่ต้องแคร์ขนาดนั้นแล้วแต่ถ้าเกิดเรายังอยากกลับไปอยู่อันนี้สิมันเป็นสิ่งที่เราคงต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆไปนะครับบางคนอาจจะตัดจบและ move on เนาะเพราะบางคนบอกว่า หนูไม่อยากจะเป็นตัวเลือกนะครับเพราะมันมี Devil เนาะหนูไม่อยากจะเป็นตัวเลือกหนูไม่อยากจะอยู่ในความไม่ชัดเจนหนูไม่อยากจะแบบเหมือนอยู่กับ สิ่งที่เขาแบบทำแล้วมันผิดซ้ำผิดซากอะไรประมาณเนี้ย คุณก็ตัดสินใจจบแล้วก็ move on นะครับสำหรับใครที่ เลือกที่จะตัดและ move on ไปก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังรอคุณก็ต้องพยายามอดทนและก็รอคอยถึงแม้คุณจะเสียใจถึงแม้คุณจะร้องไห้ถึงแม้คุณจะยังรอเขาอยู่คุณก็ต้องอดทนนะครับเพราะเราอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดไปสำหรับเขาหรือเปล่าถ้าเขายังไม่ให้อภัยคุณคุณก็ต้องอดทนคุณก็ต้องรอคอยบอกนิดนึงนะครับการที่ใครกำลังโกรธอยู่ห้ามไปพูดความสัมพันธ์ห้ามไปยุไปแหย่กับเขานะครับเพราะบางทีชาวมีนลัคนามีนบางทีก็แบบเหมือนบางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ บทจะดู friendly ก็ friendly เกินนะครับบทจะมีโลกส่วนตัวก็เงียบขรึมเกินอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็ขี้เล่นเกินไปคนมีนนี่แปลกนะครับเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรชอบล้อชอบแกล้งอะไรแบบเนี้ย หรือว่าอาจจะแบบถ้า friendly ก็จะชอบล้อชอบแกล้งแต่ถ้าเกิดมีโลกส่วนตัวก็จะเงียบโลกลืมไปเลยอะไรประมาณเนี้ยคือแบบคนอื่นเขาคงแบบอ่านใจยากอะเข้าใจยากอะนะครับ ประมาณนั้นอันนี้เราก็ต้องแบบพยายามดูนะครับเพราะบางคนเนี่ยปล่อยปละละเลยมาในอดีตไม่เคยสนใจเขาแต่พอเวลาเขาไม่สนใจเราเราก็รู้สึกเสียใจเราก็รู้สึกว่าเหมือนทำอะไรหล่นหายไปจากชีวิตเราก็อยากได้กลับคืนมาอะไรแบบเนี้ยแต่พอเรารู้สึกตัวมันก็อาจจะแบบ สายไปแล้วหรืออาจจะแบบเขาอาจจะเดิน move ไปแล้วออกจากความรู้สึกทิ้งไปแล้วนะครับหรือทะเลาะกันไปแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือถ้าคุณกับเขายังอยู่ด้วยกันคุณต้องปรับคุณต้องแคร์เขามากกว่านี้นะครับคุณต้องให้โอกาสกับเขามากกว่านี้นะและคุณอาจจะต้องพยายามที่จะต้อง รอเขานะครับมากกว่านี้จริงใจกับเขามากกว่านี้ มีไพ่ใบนี้เลยนะครับสี่ไม้ สี่ไม้คือคุณต้องแบบตั้งใจอดทนรอคอยเขาถ้าเราต้องการที่จะให้เขากลับมาถูกไหมถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายผิดแต่ถ้าเราไม่ผิดเราก็ ก็แค่ให้โอกาสกับเขาดูอะนะครับถ้าเขาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็โอเคไปแต่ถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนหรือเขาแบบยังผิดแล้วผิดอีกอะเราก็ไม่อยากจะให้อภัยแล้วแหละเพราะอะไรครับคนเรามันผิดได้แต่ถ้าผิดซ้ำผิดซากอะมันไม่มีอะไรที่อยากจะให้อภัยมันก็ไม่สมควรเนาะอะไรแบบนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรากับเขาก็น่าจะไปกันไม่ได้จริงๆถูกไหม แล้วอะไรที่คาราคาซังอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนกลับมาแล้วถ้ายังไม่ชัดเจนก็ยัง คุณก็ควรที่จะต้องแบบระยะห่างไว้ก่อนแล้วกันรอดูจังหวะไปก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาโอเคจริงหรือเปล่าเขาแบบเคลียร์แล้วจริงหรือเปล่าหรืออะไรใดๆนะครับเราก็ต้องพยายามเคลียร์ใจตัวเองด้วยเนาะ ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นปัญหาในอดีตหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆที่เรากับเขาได้มีปัญหากันในอดีตเนี่ยนะครับโดยเฉพาะความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ควรเราก็ควรที่จะต้องค่อยๆปรับแล้วก็ตัดจบมันไปซะกับปัญหาตรงนั้นเคลียร์มันไปนะครับเราก็เริ่มต้นใหม่ซะอย่าเอาขุดขึ้นมาเป็นประเด็นอย่าเอาอะไรมาเป็นกำแพงกั้นระหว่างเรากับเขานะครับเนาะเพราะว่าอะไรเราควรจะต้องแบบเห็นไหมผู้หญิงคนนี้อยากจะทะลุมิติเวลาออกมาหาชายคนรัก น่าจะอยู่กันคนละยุคนะเพราะว่าผู้ชายแต่งเป็นยุคปัจจุบันผู้หญิงแต่งเป็นน่าจะเป็นยุคอะไรเนี่ยเรเนซองส์หรอหรือว่าวิกตอเรียนอะไรประมาณนี้นะครับที่แบบจะทะลุมิติออกมานะประมาณนั้นหมายถึงความมั่นคงในความรักอะนะครับมันแปลว่าเหมือนเขาก็อาจจะยังรักคุณอยู่เขาก็อาจจะยังคงต้องการหรืออยากจะมีคุณอยู่นะครับอยากจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณจากไพ่ราชินีถือถ้วยน่าจะเป็นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะยังเป็นคู่กันได้ถ้าคุณตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการได้คุณก็ยังจะเป็นคู่กันได้เพราะราชินีถือถ้วยมาพร้อมกับราชาถือถ้วยนั่นแปลว่าคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่กันได้นะครับยังมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ ในเชิงที่มันเป็นแบบ positive และก็อาจจะปรับความเข้าใจนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาคืนดีกันกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเราเคลียร์ใจกันได้นะครับหรือเขาเคลียร์ตัวเองได้ทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะแบบ รอคอยเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นหรือคุณยังรักเขาอยู่เนาะเหมือนกับที่เขายังรักคุณทุกอย่างนะครับเราก็พยายามอย่าทำให้เรื่องง่ายนะครับให้มันเป็นเรื่องยากเนาะเราก็ค่อยๆตัดสินใจแล้วก็แก้ไขสถานการณ์อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันจบไปและเราจะได้เริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่กับความแบบไว้เนื้อเชื่อใจและอยู่กับความจริงเนาะแล้วอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาก็พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มัน กระจ่างที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามอดทนตั้งใจต่อสู้ดิ้นรนไปนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราปรับได้จูนได้ทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมีนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ